สวัสดีครับ ในคืนนี้ ผมอยากชักชวนให้คุณ หยุดพักสักครู่ ปล่อยให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ ค่อยๆลอยออกไปจากใจ ไม่ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี หรือวันที่หนักหน่วง ผมอยากให้คุณรู้ว่า วันนี้ผ่านไปแล้ว และคุณผ่านมาได้ ตอนนี้ลองหลับตาเบาๆ ถ้าคุณยังไม่ได้หลับ หายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆ หายใจออก รู้สึกถึงลมหายใจที่เข้าและออกอย่างช้าๆ เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง แล้วค่อยๆ ถอยออกไป ไม่ต้องควบคุมอะไร แค่สังเกต แค่รับรู้ ลองผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่หน้าผาก คิ้ว ขมับ ปล่อยให้หัวไหล่หย่อนลงอย่างเบาๆ มือของคุณไม่ต้องกำ ปล่อยให้มันวางอยู่อย่างธรรมชาติ วันนี้คุณตื่นขึ้นมา อาจจะด้วยความเหนื่อย หรืออาจจะด้วยความหวัง แต่ไม่ว่าอย่างไร คุณก็เริ่มต้นวันใหม่ บางทีเราอาจรู้สึกว่า วันนี้ทำอะไรไม่ได้เท่าที่ควร งานที่ค้างอยู่ คำพูดที่ไม่ได้พูด หรือสิ่งที่ยังไม่สำเร็จ แต่คุณรู้ไหมครับ นักปรัชญาชาวกรีกโบราณชื่อ มาคัส ออริลิอุส เคยเขียนไว้ว่า คุณมีอำนาจเหนือจิตใจของคุณเอง ไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอก รับรู้สิ่งนี้แล้วคุณจะพบพลัง สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นเพียงเหตุการณ์ แต่ความหมายของมันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะมองมันอย่างไร ตอนนี้ถ้าความคิดยังคงวนเวียนอยู่ในหัว เรื่องงานที่ยังทำไม่เสร็จ คำพูดของใครสักคน หรือสิ่งที่กังวลใจ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการว่า ความคิดเหล่านั้นคือใบไม้ ใบไม้ที่ลอยมาบนผิวน้ำแล้วค่อยๆล่องลอยไป ไม่ต้องผลักมันออกไป แต่ก็ไม่ต้องยึดติดมัน แค่ปล่อยให้มันล่องลอยไป ตามกระแสน้ำอย่างเบาบาง นี่คือหลักการของ mindfulness หรือการฝึกสติ ที่สอนให้เรารู้ว่า ความคิดมันเกิดขึ้น แต่เราไม่จำเป็นต้องติดอยู่กับมัน เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ความสนใจกับมันหรือไม่ คุณเคยได้ยินคำว่า Amor fati ไหมครับ เป็นภาษาลาตินที่แปลว่า รักในชะตากรรม มันไม่ได้หมายความว่า ยอมแพ้กับทุกสิ่ง แต่มันหมายถึง การยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตกับมัน แม้วันนี้จะไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งใจ แต่มันก็คือส่วนหนึ่งของเส้นทางชีวิตของคุณ ในจิตวิทยา เรียกการปรับมุมมองนี้ว่า cognitive reframing การมองสิ่งเดิมในมุมใหม่ เมื่อเราเปลี่ยนวิธีคิด ความรู้สึกของเราก็จะเปลี่ยนตาม คืนนี้ผมอยากให้คุณขอบคุณตัวเองสักนิด ขอบคุณตัวเองที่ตื่นขึ้นมาวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่พยายามทำงาน แม้จะเหนื่อย ขอบคุณตัวเองที่ยังยิ้มได้ แม้จะมีเรื่องกังวลใจ ขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่ตรงนี้ ลมหายใจยังเข้า ออก นักจิตวิทยาพบว่า การขอบคุณตัวเอง หรือที่เรียกว่า self compassion ช่วยลดความเครียด และเพิ่มความสุขทางใจได้จริง เพราะเราทุกคนสมควรได้รับความเมตตาจากตัวเราเองเป็นคนแรก ตอนนี้ ลมหายใจของคุณเบาลง ความคิดช้าลง เหมือนหมอกที่ค่อยๆ จางหายไป คุณไม่ต้องแก้ไขอะไรในคืนนี้ ไม่ต้องตัดสินตัวเอง ไม่ต้องกังวลเรื่องพรุ่งนี้ เพราะตอนนี้คุณอยู่ที่นี่ ปลอดภัย อบอุ่น และได้พักผ่อน มีคำกล่าวของทิช นัทฮัน นักปราชญ์ชาวเวียดนามที่ผมชอบมากว่า ลมหายใจคือสะพานที่เชื่อมระหว่างร่างกายและจิตใจ ดังนั้น หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆ ปล่อยวาง ค่อยๆ จมลงในความสงบ พรุ่งนี้ยังไม่ได้มาถึง เมื่อวานผ่านไปแล้ว มีเพียงตอนนี้ที่คุณได้พักผ่อน ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่สงบสุข ขอให้คุณหลับฝันดี และตื่นขึ้นมาพร้อมกับวันใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวัง ราตรีสวัสดิ์ครับ